Wow! Yeah! Hey! Welcome to Anant FM.
กลับมาแล้วนะครับผมอีกหนึ่งช่วง Anant FM on TV ของเรานะครับ หลังจากที่ 2 เบรกที่ผ่านมารายงาน Anant Chart ไปเรียบร้อยนะครับผม 10 อันดับเป็นยังไงบ้าง โดนใจคุณผู้ชมบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนจะอยู่ด้วยกันต่อในเบรกนี้ก็คือช่วงของคนรักหนัง ซึ่งพี่เปเล่นั่งรออยู่แล้วอ่ะสวัสดีก่อน
สวัสดีก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งนะลุง
ฮะ
<laughs> พี่
เห็นหนวดงอกไม่ได้เลยนะลุงนาดีเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ยหนวดพี่ได้งอกเหรอ
นิดนึง
โอ
โอ้ยส้วัสดีสิงโตนำโลก
นำโชค
เอาล่ะ
เดี๋ยวนะ
เขาไปทำไฮไลท์มาไฮไลท์มาไฮไลท์มาอย่าไปนับอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อายุเหรอ
เดี๋ยวนะ
สมอง
งอกงอก งอกงอกอะไรนะจะผวนน่ะ งอกหมอยไม่ใช่
ไม่
หมอยงอกหมอกหงอยเออโอ๊ย
เออ โอ้ย
เป็นคนผวนคำไม่ค่อยเก่งคุณผู้ชม
เออเอาเมื่อกี้จะพูดอะไรเมื่อกี้จะพูดอะไร
ไม่จะทวนอันดับชาร์ตให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อน
อ๋อ ครับผม
อันดับที่1ทารุก็คงไม่บอกน้องกชานนทนันท์
โอ้ยเพราะ
รู้จักไหม
รู้สิน้องคชาทำไมจะไม่รู้
คชาแปลว่าอะไร
คาทาดับนี้เหรอ
คชา
ไม่ใช่เหรอ
คชาไม่ใช่คทา
เอาแล้วไม่รู้
เคยเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
แปลว่า
คชาแปลว่าม้า
อ๋อ
แต่จริงไม่ใช่
ไม่อะไร
แปลว่าช้าง <laughs> จริงๆใช่แปลว่าช้างเราคิดถึงคชาคืออาชาไง
คชสาร อ๋อ ช้างครับผม อาชาอ๋อ
เออ แล้วของม้ามันใหญ่กว่าของช้างไง
โอ้เพื่อน อันดับต่อไป
เฮ้ยหรือว่าของช้างใหญ่กว่าพี่เล่อ๋อเหรอ
อันดับต่อไปอันดับต่อไป
แต่ของม้ายาวมากจริง
ชอบไหมล่ะ
หักเนาะ อันดับที่2
ครับ
นี่เลิกดู ซีรีส์เกาหลีแล้วนะ หลังจากที่
เอเจนเกมเหรอ
อาทิตย์ก่อนนี่
เอเจนเกมทีมชาติไทยเหรอ
จะหันมาดูหนังญี่ปุ่นแทน
นะเอาเหรอโอเคเดี๋ยววันนี้มีหนังญี่ปุ่นมา
อ๋อเหรอ
อ่า
นี่คือว่า
คือเลยอ่ะ อะไรคือ
อันดับ ที่2ก่อน
ครับผม
ที่เหลือคือรักแท้
อ๋อ
พี่ป้าง
โอเค
อันดับ 3คนตายที่หายใจพี่แดกร็อกไรเดอร์อันดับ 4ชีวิตยังคงสวยงามบอดี้สแลมครับอันดับที่ 5เธอ
อืม อืม เธอของค็อกเทล
ค็อกเทลนี่ดังมาก
เพราะมาก
อันดับที่6ปล่อยป๊อปปองกูล
ปล่อย โอเคเพราะ
อันดับ7รักเอยดาเอนโดรฟินนะครับผมอันดับ 8ยิ่งรักยิ่งห่างนี่สิงโตนะครับแล้วก็อันดับ9ไม่ว่างคือข้ออ้างของคนหมดใจ
อืม อืมครับผม อืม
น้องเต้นแล้วก็น้องพลอยและอันดับที่10แววตาเป๊กผลิตกับตุลภัยเป็นคุณป้า
ครับ โอ้โห
นี่คือ10 อันดับ
นี่เลย ใครชอบเพลงไหนก็บอกได้นะแอนนั้น FM เดี๋ยวเปิดให้ชม
ใช่คือขอมาเดี๋ยวเราจะเอารวบรวมคะแนน
ครับผม ครับ
นี่แล้วก็มาจัดอันดับชาร์ตด้วยกันนะครับผมเอาล่ะอีกหนึ่งช่วงของคนรักหนัง
ครับ มา รักหนังนะครับผม
เห็นบอกไปเกริ่นๆว่ามีหนังญี่ปุ่นมาฝาก
หนังญี่ปุ่นภาพยนตร์ญี่ปุ่นเป็นภาพยนตร์ต่อด้วยมันเป็นภาค2แล้ว
จริงเหรอ ซึ่ง ส่วนใหญ่เราก็ไม่หนังฝรั่งก็หนังไทยเนาะแต่วันนี้หนังญี่ปุ่น
ครับผม หนังญี่ปุ่น
โอ้ย
ตอนแรกจะเอาเกาหลี
โหร
เจ็บใจ
เจ็บใจ
<laughs> เจ็บใจไม่หรอกตามคิวหนังพอดีนะหนังญี่ปุ่นวันนี้มีภาพยนตร์ที่สร้างมาจากหนังสือการ์ตูน
อืม ครับ อ๋อ
นะน้องวันจะเคยเห็นภาพยนตร์ที่สร้างจากหนังการ์ตูนของญี่ปุ่นอย่าง Death Note
เซเลอร์มูน
เซนยังไม่มี
<laughs>
ยังไม่มี
ด้วยพลังแห่งจันทรา
เซเลอร์มูนผมจะรอดูเหมือนกันนะถ้าญี่ปุ่นสร้างนะ
เออ ไม่มีเนาะโอ้ใช่หุยแล้วขาวๆเนียนๆเนาะใส่ชุดเซเลอร์มูนอ่ะ
เออนะ เธอชอบอยู่แล้วแบบนั้น
<laughs> ไม่คิดแทนพี่ไปเล่นคุณผู้ชม
โอเค เข้าใจกัน
<laughs>
<laughs> เอามาว่ากันวันนี้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากหนังสือการ์ตูนเรื่องซามูไรพเนจร เคยได้ยินไหม
อ๋อเคยได้ยินแต่ไม่เคย้อ่านใช่
โอ ไม่เคยอ่านเพราะว่าส่วนใหญ่สาวกการ์ตูนญี่ปุ่นจะรู้จักดี
โอ
ภาพยน้ตร์ซามูไรพเนจรนะครับ
มันเดี๋ยวนะคือได้ยินชื่อหนังสือการ์ตูนนี่นานมาก
นานมากนานมากเรื่องนี้นะฮะเป็นหนังสือการ์ตูนที่เขาบอกว่าขายดีมากนะตอนนี้ทั่วโลกนี่กี่800
ทำ
ล้านเล่มหรือไม่
โอ้
ประมาณนั้นเยอะมากเยอะมาก
ครับ
นะฮะสำหรับภาพยนตร์แล้วก็มาทำเป็นภาพยนตร์นะครับชื่อเรื่องว่ารูโรนิกเคนชิน
รูโรนิก
เคนชิน
ไม่ใช่รูหนึ่งนะ
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
<laughs> รูโรนิกเคนชินนะมันเป็น
รูรูหนึ่งเคยชิน
เอาไปได้ เอาไปได้เป็นภาค2แล้ว
<laughs> เอาภาคสองแล้ว
อันนี้ภาค2ภาค2จะชื่อตอนว่าเกียวโตทะเลเพลิง
ไม่แสดงว่าภาคแรกมันก็ประสบความสำเร็จ
มากภาคแรกประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเลยทีเดียวแป๊บเดียวคนดูเยอะแล้วก็
โอ้
สื่อที่เขาผลิตหนังเรื่องนี้นะเขาทำผลสำรวจ จากคนที่ชม
ครับ
87% จาก 100% ให้รีบผลิต
โอ้
ภาค2ออกมา
แล้วมันห่างกันนานป่ะพี่เล่
แป๊บเดียวไม่กี่เดือน
อ๋อเหรอเอ้ยเราไปอยู่ไหนทำไมเราไม่ได้ดู
ไม่กี่เดือนถ้า คือส่วนใหญ่มันจะเป็นหนังที่ใครที่ชอบเรื่องราวของการอ่านการ์ตูนเขาจะชอบสุด
อืมเขาก็จะตามดู
แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ไง
อืม
นั่นก็ทำจากหนังสือการ์ตูนใช่ป่ะนะหนัง่
ใช
นิยายเล่มนะ
เออ
โรลลิ่งนะครับ
JK
J.K. Rowling
เออ
แล้วก็อันนี้
JKY KY KY ป่ะ สารหล่อลื่น
ผมคิดว่าดาราเกาหลีดาราญี่ปุ่น
<laughs> นี่น้องแบงค์รู้จักดิจับกล้องอีกตัวหนึ่งดิ
มาใหม่นะเนี่ย
น้องใหม่
น้องใหม่นี่รู้เลยเหรอพูดถึง KY เมื่อกี้รู้เลย
โอ้ยเขารู้ทุกอย่างที่หนึ่งรู้บางเรื่องหนึ่งไม่รู้มันรู้กันหนึ่งอีก
ตาย
อันนี้ทฤษฎีเป๊ะ
เป็นป่ะ
เดี๋ยวโชว์ปัจจุบัน
ตากล้องเป็นป่ะ โอ้ <laughs> ไต่หัว
<laughs> นี่นี่นี่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่น้องลามกลาแม็ก
<laughs> ลาแม็ก ลาแม็กนี่สกู๊ปกีฬานะอย่าลืมนะ
ใช่ and and Sport นี่แหละคนนี้แหละคุณผู้ชม
นะครับ
นี่อ่ะต่อเรื่องโรอะไรนะ
อ่ะ รูโรนิก
รูโรนิก
เคนชิน
เคนชิน
นะครับหรือชื่อไทยว่าเกียวโตทะเลเพลิง
โอ
มันเป็น้ภาคต่อจากภาคแรก
คำ
ภาคแรกนี่ก็จะเป็นในเรื่องราวของซามูไรพระเอกเนี่ยเคนชินเนี่ยเป็นซามูไรคนเดิม
อืม คนเดิมใช่ปะ อ๋อ
ในภาคแรกก็เป็นซามูไรที่รับใช้อะไรนะรัฐบาลอะไรนี่แหละหลังจากนั้นรัฐบาลเขาปรับเปลี่ยนใหม่
อืม อืม
พอซามูไรไม่มีแล้ว
อืม
ซามูไรก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปเป็น นู่นเป็นนี่เป็นทาสรับใช้เขา
แยกย้ายทำมาหากิน
แล้วก็คือเหมือนกลายเป็นคนอีกชนชั้นเลยส่วนตัวพระเอกนี่เป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งมากตอนนั้น
อ๋อ คือเขาดัง
พอหลังจาก
ในแวดวงซามูไรเขาจะรู้จักอ๋อ
ใช่ใช่พอหลังจากสงครามกลางเมืองตอนนั้นที่มันจบลงเจ้าตัวก็เลยบอกว่า จะไม่ฆ่าคนอีกแล้ว
เหมือนจะวางมือ
วางมือจะ
เออ
ไม่ฆ่าคนอีกแล้ว
อืม
เอกลักษณ์ของเขาคือดาบเขาสันคม จะเป็นสันที่
ดาบดูสันเป็นคม เส้นผมก็ทำไฮไลท์กระเป๋าก็ได้
เส้นผม ครีมก็ครีม KY
เย้ อุ๊ย จำได้ด้วย
ดาบเขาด้านคมนี่มันจะทำให้ทื่อ
อ๋อ
ส่วนด้านที่มันทื่อนี่จะเป็นคมคือการที่จะฟันปุ๊บมันจะโดนตัวเองระบาด
อ๋อเหรอ
เพื่อเตือนตัวเองว่าอย่าไปฆ่าใครเขาประมาณนั้น
โอ
ดังนั้น้เวลาเขาจะใช้ดาบนี่ทุกคนเห็นก็เฮ้ยจะทำอะไรฉันได้ดาบไม่มีคมอย่างนี้แต่เขาก็จะบอกว่าเขาจะใช้ดาบที่ไม่มีคมของเขาเนี่ยแหละเพื่อปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือคนทั่วไปอันนี้จากภาคแรกเขาก็ช่วย
อืม ใช่ อ๋อ
คนทั่วไปแล้วก็จนมาถึงภาคสอง
เหมือนเป็นซามูไรผู้พิทักษ์
ประมาณนั้นแต่เป็นซามูไรพเนจร
อืม อืม
นะครับผมนั่นคือภาคแรก
ครับ
มาดูภาคนี้เลย
ครับ
ภาคนี้นี่หลังจากที่เขา ผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆมาก็มีความสุข
อืม
อยู่ในทางด้านของที่บ้านนั่นแหละฮะ
เพราะเหมือนแยกย้ายกันอยู่เหมือนแกก็กลับไปอยู่บ้านของแกอะไรอย่างงี้
นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นมันมีเรื่องราวที่ว่าทางด้านของ เจ้าเคนชินเนี่ยนะพระเอกเนี่ยนะฮะนำแสดงโดยทาเครุซาโตะ
อืม
นะทาเครุซาโตะนะครับแล้วก็ทางด้าน
เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ญี่ปุ่นนะเขาดังนะ
ครับผม ดังมากคนนี้
เออ
J-pop เลยแหละ
ใช
นะฮะดังมากนะครับก็หลังจากนั้นเขาก็มีศัตรูตัวใหม่มาอันนี้
่ อืม
ภาคสองนี่เป็นทางด้านของชิชิโอะมาโคตะนะครับอันนี้นำแสดงโดยคนนี้
อืม โอ้ ชิจิโอะมาโกตะ เฮ้ยโอ้
จำ คนนี้เขาจะมีพวกผ้าพันแผลพันเต็มตัว
ปิดหน้า
เพราะว่าเขาเป็นซามูไรเหมือนกันแต่ไปล่วงรู้ความลับของรัฐบาล
อืม อ๋อ
รัฐบาลก็เลยเก็บเขาเผาเขาเด็กเผาทั้งเป็นเนี่ยแต่เขาไม่ตายไง
คือแค่ไหม้ก็เลยเอาผ้ามาพันไว้
พันไว้ตัวนี้พันนำแสดงโดยคนนี้ทัตสึยะฟุจิวาระ
เออ อืม
คนที่แสดงหนังเรื่อง Death Note
เขาเท่นะคนนี้ซึ่งพระเอกยังแบบเด็กๆอยู่เลยเนาะ
เท่มาก จำเรื่องไอ้ Battle Royale ได้ไหม
จำได้
ที่เอาคนไปอยู่บนเอานักเรียนไปอยู่บนเกาะเด็กดื้อๆน่ะ
อา
แล้วก็ไปฆ่าตายกันอยู่บนเกาะ
โอ้โฮ <laughs> คุณผู้ชม <laughs>
ทำไมมันเลื่อนไม่ได้น้องวัน
กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์ระหว่างบันทึกเทปรายการด้วย
ไม่ใช่
แล้วอะไรตั้งอะไรไว้
อันนี้เป็นมุกอันนี้เป็นมุก
อ๋อเหรอ
นาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุกครับผม
อ๋อ <laughs> นี่ดูแลหน่อยก่อนถ่ายงานเดี๋ยวดูแลหน่อยผู้จัดการไม่ได้เรื่องเลยดิ
เขาบอกจะปรับด้วยอย่าไปบอกกันรู้ ต่อ
อ่ะต่อต่อ
ถึงไหนละถึงนักแสดง
ไม่คือแปลว่าภาคนี้นอกจากจะมีซามูไรที่เป็นพระเอก
ครับผม
ก็มีอีกคนนึง
คือเป็นคู่ปรับเก่ากันด้วย
เหมือนเป็นตัวโกงเหรอโอ
ใช่ครับผมก็พูด้ง่ายๆคือไอ้โกงอ่ะตัวโกงบ้านเราแล้วก็จะมีสมุนอีกมากมายเลยเขาจะโจมตีเมืองโตเกียวโดยการเผาบ้านเมืองให้มอดไหม้เพราะแค้นรัฐบาล
เออ แปลว่าเขาจะยึดเมืองเขาเหรอเพราะว่าเหมือนเขาเคยโดนรัฐบาลเผา
ใช่
โอ้
แล้วเขาก็เลยจะเอาคืนแล้วก็เพื่อที่จะเอาอำนาจมาครองอำนาจดังนั้น
อืม ครับ
ไคลแม็กซ์พระเอกจะต้องเข้าไปช่วยล่ะ
เอาแล้วงี้พระเอกจะมาช่วยไหมเพราะพระเอกก็บอกว่า
นี่เลย
วางมือแล้ว
ไม่ได้วางมือ
จะไม่ฆ่าคนแล้ว
แค่จะไม่ฆ่าใคร
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องมีการต่อสู้กันแหละมันต้อง
อืม
มีการฆ่ากันแต่พระเอกจะทำอย่างไร มันเป็นไคลแม็กซ์
นี่มันคือที่ทำให้ทุกคุณผู้ชมต้องไปดู
น่าสนใจ ไปดูนะครับนี่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่ารูโรนิเคนชินเกียวโตทะเลเพลิงครับผม
โอ้ อืม อืมซึ่งมันก็มีสองฝ่ายเหมือนที่พี่เปเล่เล่าให้ฟังเนาะ
ครับผม
ว่าอ่ะพระเอกจะกลับมาช่วยยังไง
ใช่
ในเมื่อมีคนไม่ดีมา
ครับ
เพื่อที่จะทำร้ายล้างบ้านเมือง
ครับผม
นี่แล้วทั้งสองฝ่ายเขาก็มีเหมือนมีทีมนะ
มีทีม
พระเอกเขาก็มีทีมของเขา
เขาก็จะมีเหล่าทางด้านของ อยากจากภาคที่แล้ว
อ่า
อย่างจะมีทางด้านของที่เป็นตำรวจคนหนึ่งอันนั้นคือซามูไรเมื่อก่อนเหมือนกันแต่ผันตัวเองมาเป็นตำรวจเป็นหัวหน้าตำรวจแล้วก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งถือดาบใหญ่ๆผมจำชื่อแกไม่ได้
ครับ โอ้ อืม แล้วมันมีเรื่องความรักมาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ นางเอกคาโอรุ
นางเอก โอ
คน้นี้ผมดูเรื่องนี้ตอนแรกผมดูนางเอกนะ
เหรอ
ภาคแรกผมดูนางเอก
ขาวเนียนๆ
น่ารักมาก
ก็ขาวเนียน
นะภาคสองมาบอกว่ามีเดี๋ยวตัวอย่างนะมีตอนที่พระเอกว่าผมต้องไปโตเกียวแล้วนะผมคิดว่านางเอกจะจบภาคนี้เห็นว่าตามไปในโตเกียวด้วย
ๆอืม อ๋อ
แสดงว่าแสดงจนจบเรื่อง
โอ
งั้นผมไม่พลาดหรอก
้ อืม
KY
<laughs> ไม่แต่ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยชอบใช้ KY
น่ารักน่ารักน่า
ญี่ปุ่นเขาจะเป็นของเขาโดยเฉพาะแล้วมันจะลื่นแบบ
อ๋อมี เคยใช้
ดีดี
เคยป่ะหรือว่าอ่านเอา
เคย เคยเคยซื้อมา
เคยแล้วโอเค แบบ
แล้ว ของเขาน่ะที่เป็นถุงพลาสติกอะบางบาง
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ บ้านเมืองเขาพื้นที่แคบอะไรก็ต้องทำมันบางเห็นขวดน้ำเอ๊ะเห็นขวดน้ำไหมที่บิด
ใช่ ซ้ำ อืม
ทิ้งถังขยะน่ะ
ใช
ก็มาจากญี่ปุ่น
่ก็บางใช่
นะฮะแต่นี่ของน้ำดื่มสิงห์
อืมโดยบริษัทเบียร์สมบูรณ์สุข
นี่ก็บางเหมือนกันเนี่ย นะฮะดื่มได้เย็นชื่นใจ
นี่ทั้งบางทั้งแข็งนี่ยัดได้
หันมา <laughs> โดนเลย
ไม่คือซามูไรฟันดาบ
เอา โอเค
ฟันดาบเหมือนกัน
มีดาบส่วนตัว
ไม่ฟันเดี่ยวด้วยนะ
ดาบสั้น
ฟันเป็นทีม
อะไร มาต่อ
<laughs> ครับ
ให้คุณผู้ชมชมภาพยนตร์ตัวอย่างไหม
ดูตัวอย่างไหมอ่ะได้
มีไปดูตัวอย่างกันเพราะว่าฟังน้องหุ่นกับผมแล้วงง
เพื่ออาจจะไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวก็ไปอะไรก็ไม่รู้ ไปดูตัวอย่างกัน
<laughs> ไปชมตัวอย่างครับ
ครับผม
หนึ่งบุรุษต่อสู้เพื่อพลิกประวัติศาสตร์ หนึ่งคำสาบาน จะไม่มีวันปลิดชีวิตใคร หนึ่งศัตรูจุดไฟแค้นลุกโชนทั้งเมือง
ช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งแล้ว ชิชิโอะกำลังวางแผนลับในเกียวโต
ชิชิโอเหรอ
เขามีเป้าหมายอย่างหนึ่ง เพื่อโค่นล้มรัฐบาลเมจิ
ทำไมท่านถึงต้องไปด้วย ข้าไม่ยอมให้ท่านไปเกียวโตหรอก
มันเป็นหน้าที่ของข้าที่จะต้องหยุดเขา ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ลาก่อน
ถ้าไม่มีฮิมุระประเทศชาติต้องล่มสลายแน่
อย่าฆ่าเขานะ เขาอาจจะกลับไปฆ่าคนอีก
ญี่ปุ่นกำลังหลงทาง
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนที่จะช่วยคนอื่นเถอะ
ปล่อยให้มันยึดประเทศของเรา
อย่าตายนะข้าขอร้องอย่าตาย
เขารู้
ระวังมาต่อไซ
ชิชิโอะ
มีฝีมือแค่นี้เองเหรอ รอข้าก่อน
ในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ข้าจะตัดหัวเจ้า
คนที่แกร่งอยู่รอดและคนอ่อนแอต้องตาย
อยู่ที่นี่เถอะ
ข้าสัญญาข้าจะกลับมา
ในที่สุดเราก็พบกันจนได้
มันจะจบลงวันนี้แหละ
ข้าจะจบมันเดี๋ยวนี้
โห นี่แค่ตัวอย่างนะพี่เบเล่
สนุกมาก
ฟันดะเลย
3,000 ล้านบาท เอ้ย300 ล้านบาท
ที่ญี่ปุ่นเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าทุนอะไรโอ้ใช่เห็นบอกว่าใช้ทุนเยอะ
การทำ ภาพยนตร์เรื่องนี้ 300 ล้านบาท
ไม่แล้วบอกว่า location นี้ถ่ายทำทั่วญี่ปุ่นเลยนะ
10 กว่าสถานที่
ชุดนี่800ชุด
ครับ
ซึ่งหนังเนี่ย
อือหือ
ส่วนใหญ่เขายิ่งหนังแบบนี้ใช้ชุดไม่กี่ชุด
ครับ ครับ
แล้วนักแสดงเขากี่คนเนี่ยเมื่อกี้แบบ
โอ้เป็นกองทัพ
โอ้ ใช
นะฮะน่าสนใจมาก
่ น่าดูมากแสดงว่าเขาลงทุนคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาน่าจะชอบแล้วแหละ
ชอบ
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ติดตามหนังสือการ์ตูนเล่มนี้แล้วก็ดูภาคแรกไปแล้ว
โอ้ยชอบชอบ ดูภาคแล้วอยากดูภาคสอง
คือภาคนี้ไม่ควรพลาด
ไม่พลาดแน่นอนนะฮะ
ฟันกันมันแบบ
เลือดฉาดเลย่
ใช
นะฮะ <laughs> ฉันอะไร อ่ะเดี๋ยว
ฟันดาบ <chuckles> อยากรู้
อยากรู้อะไรอีกไหม ซามูไรพเนจรตรงแก้มครับเป็นรูปตัว X
เออใช่เขาเอกมากจริง
ไม่ใช่
<laughs> เออทำไมเขาถึงมีสัญลักษณ์เป็นตัว X ตรงแก้ม
X ตอนฟันตอนโดนตอนแรกเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขาไป ฆ่าคนฆ่าซามูไรคนอื่น
อืม
แล้วตอนไปฆ่าซามูไรคนอื่นเนี่ยมีซามูไรหนึ่งคนเนี่ย ไม่ยอมตาย
อืม
ฆ่ายังไงไม่ยอมตาย
ทำ
เพราะเจ้าตัวเพิ่งแต่งงาน
โอ
จะพยายามกลับไปหาคนที่รัก
้ คือแต่งเสร็จก็ยังไม่ได้ featuring กัน
ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ร้องเพลงร่วมกัน
เออต้อง featuring ก่อน <chuckles> แล้วค่อยตาย
เขา featuring แล้วแหละแต่เขารักภรรยาเขา
อ๋อเหรอ เขาอยากกลับไปตายคาอ้อมอก
คือเขาบอกว่าจะตายไม่ได้ไม่ได้มันทำให้สะท้อนถึงเห็นตัวเอกอย่างเคนชินได้ คือคนเขาจะไม่ค่อยตัวละครตัวนี้จะไม่ค่อยมีความรู้สึกเรื่องความรัก
อ๋อ
หัวใจถึงมาเจอทางด้านของคาโอรุไงนางเอกไง
นางเอกเนี่ย อืม
เขาถึงเริ่มเข้าใจเรียนรู้เรื่องราวของความรักเขาเป็นนักฆ่ามาตั้งแต่น้อย
อืม
รอยนั้นรอย โดนฟันจากคนนั้นแหละ
อืม ผม
ภาคแรกไปดูภาคแรกก็ได้เดี๋ยวจะได้บทสรุปตรงนี้
มีรอยตัว X เหมือนกันอยู่ที่แก้ม
ครับผม ทำไมหรือฟันผิดรอย
แก้ม ก้นโดนฟัน
<laughs>
<laughs> แล้วดาบไม่คมด้วยนะ
ดาบ
ทู่
ดาบทู่เหรอ
บ้าง
ลิดมิดสั้น
<laughs> แต่คือหลายดาบ
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวก็แทงกันมาอึ
เอ๊ะ
อึเดี๋ยวก็อื้อ
ดาบก็นี่มีหลายประเภทด้วย
<laughs> โอ๊ย บางทีแทงพร้อมกันสองดาบอ่ะ
ว้า
โอ้
เลือดมันจะไปไหลทางไหนเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
รุ่นได้แล้วรถไฟสักขบวนเถอะ
พูดถึงรางรถไฟเหรอ ไปแล้วนะ
อุโมงค์ อุโมงค์ผาเมือง
โอ้ตายแล้วอ่ะ
อ๋อมีตั๋วหนังมาแจกไหมดิพี่เล่
จาก MVP บุรีรัมย์เหมือนเด
แจกอีกแล้ว
ิมเนี่ยมีตั๋วชมภาพยนตร์ที่ MVP บุรีรัมย์มาแจกกันนะครับผม1รางวัลละ2ที่นั่งเลยทีเดียว
อืม ครับ ครับ
นะฮะลุ้นคำถามไปด้วยกัน
แจกกี่รางวัลนี่
ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมส่งมาได้เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวทางทีมงานใครได้รางวัลจะติดต่อกลับไป
อ่า ครับผม
นะปกติก็แจก5รางวัลนั่นแหละ ครับผม
คำถาม
ถามว่า ใครเป็นคนรับบทรูโรนิกเคนชิน
โอ
พระเอกกันแห้ละ
พระเอกก็ซูเปอร์สตาร์นั่นแหละเคป๊อปอะไรนั่นแหละ
พระเอก ซูเปอร์สตาร์ นะฮะ
ชื่อตัวเลือก
K1 K มีให้เรียกมั้ย
K1
K1 ทาเครุซาโตะ
KY
คนนี้แหละ
K2 สิ
<laughs> K2 เนาะ
<laughs>
KX KY
เออ <laughs> อ่ะเอา K1 มาเดี๋ยวคุณผู้ชมงง
K1 ทาเครุซาโตะ
อ่า
ซาโตะนะครับผมแล้ว
K2
K2 นี่ทัตสึยะฟูจิวาระนะฮะ
โอ้ยง่ายมากคุณผู้ชม
ใคร
ไม่ต้องพิมพ์ คาโครุอะไรนะไม่ต้องทัตสึวะนะพิมพ์ K1 K2 พอ
มาแล้วนะพิมพ์ K1 เนี่ย K2 พิมพ์ K1 มาก็พอ
อ่า <laughs> ง่ายไป <laughs> แล้วส่งมาที่
ครับผม
4221770นี่ตอบถูกนะคุณผู้ชม 1 SMS ได้ไปเลย
ครับผม
2 ใบ
ครับผม
แล้วก็ไปดูที่ MVP บุรีรัมย์
ครับผม
โรงหนังก็ไฮโซไฮโซ
ไฮโซมากบรรยากาศดีมากห่ลุดเข้าไปนี่เหมือนอยู่
ดีดี ใช
ที่ไหนก็ไม่รู้เลยเพราะบรรยากาศมันดีมาก
คิดว่าเราแบบไม่เอ้ยบุรีรัมย์เหรอโรงหนังแบบนี้เออมันจะมีความรู้สึกแบบนั้น
แปลกหูแปลกตามาก
คือแค่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ซื้อตั๋วน่ะแต่นี่คือไม่ต้องซื้อไง
แค่ตรงเคาน์เตอร์ซื้อตั๋วผมก็ไปแอบนั่งถ่ายรูปมาแล้วอัพเฟซ
เออ ได้ข่าวว่าเคาน์เตอร์สูงขาไม่ถึงป่ะ
ไม่ถึง ให้ขี่คอเพื่อนซื้อเอา
<laughs>
<laughs> ยอมเขารายการเขายอมเขา
อ่ะ พิมพ์มาแล้วกันครับคุณผู้ชมนะครับผม
<laughs> พี่มา ครับผม
อะไรเดี๋ยวไปดูหนังด้วยกันนะครับต้องขอบคุณโรงภาพยนตร์
ครับ
MVP บุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมตบมือให้ MVP หน่อย
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่เลย
นี่แหละ
น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์โดยบริษัทเบียร์สมบูรณ์สุขหัวมุมตลาดทองคู่เกียรติกูลทั้งฟรีและส่ง
ครับผม สุข สุขทุกครั้งที่สั่งเรา
ใช่คิดถึงสิงห์คิดถึงเบียร์สมบูรณ์สุขนะครับขอบคุณมากเลยทั้ง
ครับผม
MVP แล้วก็เบียร์สมบูรณ์สุขนะครับ
ครับ
อ่ะไปละเดี๋ยวเทปหน้าพี่เปเล่จะมีหนังเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมจะเป็นหนังไทยหนังฝรั่งหนังญี่ปุ่นหนังเกาหลีให้รอติดตาม
เกาหลี
หรอ
หนังนี่หนังเรื่องหน้าเป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริง
อ๋อเหรอ
น่าสนุกมากลงทุนสูงด้วย
ต้องรอติดตามนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวส่งพี่เปเล่กลับช่วงหน้าเรามาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงของ
ครับผม
ช่วงอะไรนะพี่เป้
เรื่องอะไรเอ่ย
Buriram โชว์
อ๋อ Buriram Show
เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
ครับผม
Anant FM.